สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะพาไปดูบรรยากาศวัดไทยที่บริสเบน ซึ่งห่างจากตัวเมืองประมาณ 26 นาทีหรือ 30 นาทีขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราอยู่นะครับ โดยรถส่วนตัวถ้ามารถ โดยสารประจำทางนะครับ หรือขนส่งสาธารณะก็จะใช้เวลาชั่วโมงนิดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่วัดไทยกันนะครับ ว่าเป็นบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง นี่คือทางเข้าของวัด ก็มีคนมาทำบุญเหมือนกับเรา เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ พอเข้ามาเสร็จนะครับ ก็จะเจอศาลพระภูมิก็อยู่ทางด้านซ้ายมือนี่นะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นอาคาร แต่ก่อนมันก็จะแยกกันนะครับ ก็เป็นด้านซ้ายมือก็เป็นอาคารออฟฟิศนะครับสำหรับมาติดต่อ ส่วนด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นอาคารที่สำหรับใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับสำหรับวันที่ไม่ใช่วันเทศกาล อาคารนี้นะครับก็ไว้ติดต่อนะครับ เป็นสำนักงาน เล็กๆนะครับ เวลาจะเข้าห้องน้ำก็มาเข้าที่นี่ได้ อาคารนี้ก็เป็นด้านหน้าก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เอาไว้สำหรับทำพิธีการทางศาสนา ก็อยู่ที่อาคารนี้ นี่ห้องน้ำพอเดินถัดมาก็จะเป็น ห้องครัวนะครับ อันนี้ครัว ห้องครัวนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนใหญ่คนมาที่วัดก็มาจอดรถอยู่ที่ด้านหลังประมาณนี้นะครับ เราก็จะเอารถมาจอดที่นี่แล้วก็เดินเข้าไป ยังอาคารที่อยู่ด้านขวามือตอนที่เราเข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับ ต้องถอดรองเท้าก่อนขึ้นไป
เมื่อเราเดินผ่านประตูเข้าไปเราก็จะเห็นที่เตรียมสำรับอาหารสำหรับพระนะครับ แล้วก็ทางด้านขวามือให้เราสังเกตนะครับ มันจะมีเครื่องสำหรับจ่ายเงินเหมือนกับร้านค้าทั่วไป เราสามารถที่จะทำบุญผ่านจุดนี้ก็ได้ เพียงแค่ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการ แล้วก็กด Enter จากนั้นก็นำบัตรธนาคารของเราเนี่ยนะครับ มาแตะที่เครื่องเหมือนเราชำระเงินทั่วไปที่ร้านค้าต่างๆ จากนั้นก็รอรับใบเสร็จ ฝากเงินมาทำบุญตรงนี้เราก็จะได้มีหลักฐานด้วยว่าเรามาทำบุญให้จริงๆ
ถมบทโดยการเทศคาถาธรรม
สำหรับเครื่องทำสังฆทาน
เทศมหาชาตินี่มีทั้งหมด 1,000 พระคาถานะญาติโยมนะไว้ให้
เรามาถึงแล้วเราก็เอาไปวางไว้ข้างหน้าเหมือนกับคนคนอื่นได้เลยเมื่อถึงเวลาก็จะมี
เพื่อในช่วงศาสนพิธี คณะพระภิกษุสงฆ์ก็จะได้ทำพิธีสวดมาติกาบางสกุลอุทิศ
คนแนะนำให้เราเอาของไปถวายพระเอง
พุทธัง คัจฉามิทุติยมปิธัมมังส รณังคายมาปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตา แต่สัมมาปณิทิจะเอตามังคลมุต
ใส่บาตรกันอย่างนี้เลยนะครับ
ผ่านไปเลยครับผ่านเลย
ผ่านเลย
ให้ทางคนอยู่หลังด้วยนะ
ขอบูชาพระพุทธ บูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์ตั้งจิตจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบศาสนาพระศรีอาน ในอนาคตกาลเบื้องหน้าด้วยเถิด
สาธุปฏิสังขายโยนิโสปิณปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายนะมะจายนะมันดนายนะวิภูสนายะยาวะเทวะอิมัสสกติ
ร่วมรับประทานอาหารกันครับ จากที่จอดรถนะครับ อันนี้มองจากมุมที่อยู่สวนหินนะครับ สวนหินก็จะมีป้ายชื่อของผู้ร่วมบริจาคเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ นี่ก็เป็นป้ายชื่อของผู้บริจาคนะครับ เยอะแยะมากมายเลย แต่ละก้อนแต่ละก้อนก็มีผู้บริจาคนะครับ เดี๋ยว เราลองหันกลับไปดูหันหลังกลับไปดู ปึ๊บ นี่ก็ประมาณนี้บรรยากาศ ที่มองจากสวนหิน มีป้ายเตรียมมาให้เรามาถ่ายรูปตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถนะครับ มีความเร็วของรถอยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับพื้นที่โล่งๆตรงนี้แต่ก่อนเป็นหลุมเป็นแอ่งเลยนะครับสำหรับทำโบสถ์นะครับ โบสถ์ใหม่ที่กำลังจะก่อสร้างนะครับ สมัยก่อนที่ใครเคยมาจะเป็นหลุมเป็นแอ่งเป็นน้ำแบบนี้เอาดินมาถมหมดแล้ว นี่ครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นอาคารที่ประกอบพิธีกรรมที่สำคัญใหญ่ๆหน่อยก็จะมาประกอบกิจกรรมที่อาคารนี้ครับ มีพระยืนอยู่ตรงจุดนี้ด้วย ข้างๆพระยืนนะครับ ก็เป็นอาคารที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่ใหญ่ๆหน่อยนะครับ ถ้ามีคนมาเยอะจะมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่อาคารนี้ มองจากอาคารหลังใหญ่นะครับ ก็จะเห็นพื้นที่ของวัดประมาณนี้นะครับ อันนี้พื้นที่ที่ดินถมไปแล้วว่าจะสร้างโบสถ์ในอนาคตนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นลานจอดรถ นี่ครับบรรยากาศของอาคารหลังใหญ่ก็จะมีจัดกิจกรรมต่างๆที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ก็ค่อนข้างที่จะกว้าง ด้านซ้ายมือนะครับ ตรงจุดนู้นก็จะเป็นห้องครัวอีกห้องหนึ่ง ด้านข้างของอาคารนะครับ ก็จะมี บริเวณที่จัดกิจกรรมต่างๆนะครับ จะเห็นอาคารที่อยู่ตรงนั้นไหมครับ ก็คือสถานที่ไว้สำหรับประกวด นางงามสงกรานต์นะครับ แล้วก็การจัดกิจกรรมต่างๆสำหรับคนไทยที่อยู่ที่นี่ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับ น่าจะเป็นวันสงกรานต์ก็จะมีการประกวด นางสงกรานต์ที่นี่กัน อันนี้ก็เป็น กุฏิสำหรับทำกิจกรรมสำหรับคนที่มาร่วมกิจกรรมบางอย่างของทางวัดนะครับ เช่นมานั่งสมาธิหรือทำกิจกรรมที่ต้องค้างคืน ก็มี อาคารเล็กๆ หรือว่าเรียกว่ากุฏิก็ได้ อยู่บริเวณนี้นี่ครับ บริเวณที่ใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆของคนไทยส่วนใหญ่ก็จะมาจัดที่นี่กัน ลานกว้างพอสมควร บรรยากาศวัดไทยที่บริสเบนก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆในคลิปหน้าก็จะมาแชร์ความรู้หรือเหตุการณ์ต่างๆ ให้เราได้รู้จักกันต่อไป ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ